بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก่อนอื่นก็ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ฮิดายะห์ นะครับให้ ฉันเองนะได้มา ร่วมงาน นะครับขอเอ่อความ สันติ ความ ปลอดภัย นะครับจงประสบแด่ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนาศาสตร์วิทยา นะครับท่าน คณะครูคณาจารย์ทุกท่านบรรดานักเรียนและบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านบรรดา พ่อค้าแม่ขาย นะครับที่มา ร่วมงานกันในวันนี้และที่สำคัญก็คือว่าท่าน ตอนนี้ท่านประธานในพิธีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองพญาบรรลือ นะครับก็เป็นประธานในพิธีก็ได้มาถึงบริเวณงานของเราแล้ว นะครับก็ต้องขอคารวะท่านนะครับในส่วนตรงนี้ นะครับ ฉันเองก็ได้รับมอบหมายนะครับจากทาง คณะกรรมการจัดงานนะครับให้มาพูดคุย นะ เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเพชรบุรีในฐานะที่ฉันเองก็ได้ทำหน้าที่ขึ้นเป็น ประธานก็คือหัวหน้าในการทำงาน ของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเพชรบุรี นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราได้ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเพชรบุรีนั้น ทั้งหมดก็ยี่สิบเอ็ดท่านด้วยกัน นะครับซึ่งก็มีตัวแทนจาก Masjid ต่างๆนะครับแล้วก็บรรดา ผู้ที่ มีความสันทัดนะครับในการเข้ามาร่วมงานในการ บริหารจัดการ สังคมมุสลิมเพชรบุรีบ้านเรา นะครับหลายๆส่วนที่เราได้มีส่วนร่วมทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดมีส่วนร่วม นะกับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดงาน ในส่วนภาคเอกชนแล้วก็ในส่วนของภาคราชการ เราเองสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็ มีส่วนร่วมนะครับในการเข้าไป ร่วมด้วยช่วยกันนะครับและโดยเฉพาะยิ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับทางสำนักงานเองก็ได้รับการ เชิญ จากทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีให้เราไปร่วม ในกิจกรรม การเทิดพระเกียรติ ในหลวงรัชกาลที่สิบของเราที่หน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งก็มีสามศาสนาด้วยกัน ก็มีพุทธคริสต์และอิสลามเรานะครับ ซึ่งซึ่งเราก็ จะนำตัวแทนในคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนี่แหละไปร่วมงาน ประมาณยี่สิบท่านด้วยกันในวันพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับ ในหลายๆส่วนนะครับที่เราได้ไปมีส่วนร่วมแล้วก็ได้สร้างความเข้าใจสร้างความรู้จัก ให้กับ สังคม พหุวัฒนธรรมเพชรบุรี นะครับโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของกิจการ halal ซึ่ง ตอนนี้นะครับ ภาคเอกชนสถานประกอบการต่างๆ ก็มีความตื่นตัว ในเรื่องเกี่ยวกับ การขอรับรองมาตรฐาน halal นะครับซึ่งเป็นความจำเป็น แล้วก็มีส่วนหนึ่ง ที่ เป็นความสำคัญในผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่ง เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิม นะครับสามารถที่จะใช้ได้อย่างสนิทใจในการ อาหารปลอดภัยนอกจากมีอย.แล้วก็จะมี halal นะซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเพชรบุรีของเราก็ มีคณาจารย์ที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะครับมีคณะตรวจมีคณะที่ปรึกษาอะไรต่างๆเกี่ยวกับ เรื่องของกิจการ halal ซึ่งปัจจุบันนี้ เป็นสิ่งจำเป็นแล้วนะครับเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต ของ มนุษย์ในสังคมปัจจุบัน นะครับในทุกๆอย่างทุกๆผลิตภัณฑ์นะครับที่ขอรับรองมาตรฐาน halal เนี่ยก็จะต้อง ส่วนส่วนผสมต่างๆก็จะต้องมี ใบรับรอง halal ทั้งหมด อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ให้ผู้ประกอบการต่างๆนะทุกอย่างที่เป็นโดยเฉพาะยิ่งเรื่องอาหาร ก็จะต้องมีการขอรับรอง halal กันทั้งสิ้น นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราเองนะครับก็ ทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็มีการพัฒนากันอยู่เรื่อยๆนะครับในส่วนของความเข้มข้นในเรื่องของการตรวจตา เรื่องของ halal นะครับเราจะมีคณะตรวจอยู่ในฝ่าย halal เนี่ยเราก็จะมีคณะตรวจ ที่มีความ สันทัดในเรื่องของ ส่วนผสมหรือในเรื่องของอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ halal ในการที่จะประกอบเป็นผลิตภัณฑ์ halal นะครับตรงนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ตอนนี้ก็มีหลายๆผู้ประกอบการนะครับที่กำลัง เข้ามา ขอการรับรอง halal เช่นผลิตภัณฑ์นม ข้าวสาร นะครับแล้วก็ น้ำมันต่างๆเหล่านี้นะเป็นเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งถ้าหากว่า เเราได้รับการรับรองทางทางผู้ประกอบการได้รับการรับรอง halal เนี่ยนะครับก็พวกเราผู้บริโภคนะครับก็จะสบายใจกันในส่วนในระดับหนึ่งนะครับในในส่วนของอาหารการกินต่างๆที่เราได้ รับประทานกันเพราะทุกวันนี้นะครับ เราได้รับประทานอาหารบางทีถ้าหากว่าเราไม่ ไม่มีความ เข้มข้นในเรื่องของการ รับประทานอาหารเนี่ยนะครับเราก็จะรับประทานในสิ่งที่บางทีมันก็จะปนเปื้อนบางทีมันก็จะ ไม่ถูกต้องตามหลักการศาสนาซึ่งมันเป็นสิ่งที่อันตรายต่อสำหรับ พี่น้องพวกเราชาวมุสลิมทั้งหลาย นะครับเพราะตรงนี้นะทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะจึงได้ เน้นให้เห็นถึงนะความ รอบคอบนะในเรื่องของการตรวจตราในเรื่องของการ เอาใจใส่นะครับในเรื่องของ halal นะครับ แล้วก็ยังมีฝ่าย halal ก็ยังได้ไม่ออกประชาสัมพันธ์ไปยังชุมชนต่างๆโรงเรียนต่างๆนะโรงเรียนฟัดดูอีน นะไปการไปแนะนำ ในการ ซื้อสินค้า ใน ร้านสะดวกซื้อ ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ถ้าหากว่าเราไม่ไม่ใส่ใจให้มัน จริงจังเนี่ยนะครับเราก็จะไปซื้อแล้วก็เราไปทานรับไปรับประทานอาหารในสิ่งที่มัน มันมันมัน หมิ่นเหม่ต่อสิ่งที่จะตกไปในสิ่งที่ฮารอม นะก็ไปแนะนำไปอะไรต่างๆฝ่าย halal ก็ไปกิจการในฝ่าย halal ก็ไปแนะนำ นะครับซึ่งพี่น้องก็คงจะต้องทราบกันด้วยแหละนะครับในส่วนของการ ซื้อ สินค้าต่างๆนะครับ ที่ อาจจะมีการปนเปื้อนหรืออาจมีการเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ ไม่ halal เนี่ยนะครับเราก็จะต้องห่างไกล นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็ดูอยู่แล้วก็ หากว่ามีคำแนะนำมีคำ ชี้แนะ ในเรื่องนี้นะครับเช่นไปเจอไปพบไปเจอในสิ่งที่ ไม่ถูกต้องนะครับอย่างเช่น ติดเครื่องหมาย halal สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแต่ว่า ไม่มีหมายเลขไม่มีอะไรต่างๆนะครับก็ให้ให้ให้เป็นจุดสังเกตเลยว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ถูกต้องและ นะครับก็จะต้องชี้แนะแล้วก็บอกกล่าวกับทางสำนักงานคณะกรรมการ นะครับให้ ไปชี้แนะไปตรวจตาดูว่ามันจริงแท้แค่ไหนเพราะว่าผู้ประกอบการเราส่วนใหญ่บางที ไม่ใช่มุสลิม นะเมื่อไม่ใช่มุสลิมเนี่ยนะครับการยิ่งยิ่งต้องเข้มข้นในเรื่องในเรื่องของการ ปฏิบัตินะครับให้เกิดความเข้มข้นเพื่อความสะดวกและความสะอาดความการรับประทานในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ halal นะครับนี่คือสิ่งที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดของเราก็ดำเนินการกันอยู่แล้วก็จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของ การตรวจตานะครับให้เกิดความเข้มข้นยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็ในส่วนของ <coughs> ทาง ชุมชนต่างๆนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเพชรบุรีของเราก็มี หนังสือเวียนไปโดยท่านเลขาได้มีหนังสือเวียนไปตาม Masjid ต่างๆนะครับให้ ดำเนินการจัดกิจกรรมการ เฉลิมเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบของเราซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งเพชรบุรีในทุก Masjid เมื่อวานนี้นะครับก็มี การแสดงคุตุบะห์เฉลิมพระเกียรติ นะครับคุตุบะห์เฉลิมพระเกียรติให้กับทุก Masjid นะซึ่ง Masjid แต่ละ Masjid ก็นำคุตุบะห์นี้นะครับ ได้ไปแสดงกันนะในที่ที่คุตุบะห์ของวันศุกร์เมื่อวานนี้นะซึ่ง เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ นำเสนอโครงการนี้เข้าในส่วนของราชการในส่วนของการที่เราได้มีการประชุมกับทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานราชการต่างๆให้มีให้มีการเฉลิมพระเกียรติ นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงได้ส่ง โครงการคุตุบะห์เฉลิมพระเกียรตินี้เข้าสู่โครงการที่ เราได้นำเสนอไปนะครับแล้วก็ทุกศาสนาก็มีโครงการที่เฉลิมพระเกียรติกันทุกโครงการทุกทุกศาสนานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราก็มีส่วนร่วมกันในส่วนต่างๆของ องคาพยพของเพชรบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชน นะครับ แล้วก็ สำหรับในชุมชนแต่ละชุมชนนะครับที่สำคัญก็คือว่าเรามีอิหม่ามแต่ละ Masjid นะครับเป็นผู้นำใน ชุมชนนั้นๆซึ่ง อิหม่ามนี้นะครับในแต่ละ ที่ในแต่ละสถานที่เนี่ยนะครับก็มีเรามีกอดี กอดีก็คือผู้พิพากษาประจำจังหวัดเพชรบุรีของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ท่านก็ได้มอบหมายให้ทางอิหม่ามแต่ละ Masjid เนี่ยทำหน้าที่แทนในในส่วนที่ ในส่วนที่สามารถจะทำได้เช่นเรื่องของการนิกะห์หญิงที่ไม่มีวลีต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นหน้าที่ของ นายเอฟกอดีหรือกอดีนะครับที่จะดำเนินการซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากบรรดาอิหม่ามแล้วก็บรรดา ผู้ที่สนใจนะครับในการที่จะทำการนิกะห์ต่างๆเพราะว่าปัจจุบันนี้พี่น้องก็คงจะทราบกันดีว่าสังคมของเราเนี่ย นะครับถ้าหากว่าเราไม่ย้ำเน้นกันจริงๆแล้วเนี่ยบรรดาเยาวชนวัยรุ่นต่างๆที่พ่วงกันไปพ่วงกันมาเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ให้ความสำคัญถึงเรื่องของการนิกะห์อย่างถูกต้องตามหลักการศาสนาซึ่งเราผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องมีการชี้แนะและบอกกล่าวนะครับให้เขาได้รู้ได้ทราบซึ่งตรงนี้ในแต่ละชุมชนนะครับก็สามารถที่จะไปประสานงานกับอิหม่ามแต่ละชุมชนได้เลย นะครับตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ประจำที่มาร้องเรียนกันที่สำนักงานนะครับก็ เป็นปัญหาสังคมนะครับก็คือการการหย่าร้าง นะครับต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นแนวคิดอย่างหนึ่งสำหรับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดในการที่จะจัดอบรมหรือให้ความรู้นะก่อนการแต่งงาน นะครับสำหรับผู้ที่จะแต่งงานมีอนาคตว่าจะแต่งงานก็ต้องมีเข้าคอร์สอบรมกันก่อน อันนี้ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับอินชาอัลลอฮ์เพราะว่าก็จะต้องมีการร่างระเบียบการในการนี้แล้วก็มีการมาสมัครกันเข้าออกคอร์สอบรมถ้าใครเข้าคอร์สอบรมแล้วก็ผ่านแล้วก็สามารถที่จะได้ใบ ใบประกาศแล้วก็ทำการนิกาได้อันนี้ก็เป็นแนวคิดนะครับที่เราได้รับความคิดมาจากการที่เราไปศึกษาดูงานกัน นะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับอินชาอัลลอฮ์มันก็จะ ค่อยๆทยอยในส่วนของการทำงานกันไปเรื่อยๆในส่วนของกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับแล้วก็ในส่วนของการร่วม กับ ชุมชนต่างๆอย่างเช่นมีงานลักษณะอย่างเนี้ย นะครับการมีงานลักษณะอย่างนี้นะครับทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็ มีส่วนร่วมในการที่จะช่วย ร่วมด้วยช่วยกันว่ากันง่ายๆร่วมด้วยช่วยกัน นะครับให้ ทุนสนับสนุน กับ สถาบันที่จัดงาน นะครับในทุกที่ที่ที่ จัดงานในจังหวัดเพชรบุรีของเราไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือ Masjid ที่ประสานงานกับทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเราก็จะมีทุนสนับสนุนโดย คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทุกท่านทุกคนนะมีส่วนร่วม ในการนี้ทั้งสิ้นเพื่อเป็นการ สนับสนุนงานนะครับให้เกิดความเข้มข้นเข้มแข็งยิ่งขึ้นในการนี้นะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับสำหรับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเรามีแปลนหลายๆอย่างที่จะ ดำเนินการกันแต่ว่าก็ต้องเราต้องเดินกันไปแบบทีละขั้นทีละก้าวนะครับเราจะไปกระโดดข้ามขั้นตอนเนื้อและให้เกิดความชัดเจนเลยนั้นก็คงจะ ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเกิดความลำบากเพราะนั้นในขั้นในแต่ละขั้นแต่ละตอนไปก็จะต้องว่ากันไปเรื่อยๆโดยการสนับสนุนของบรรดา คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดของเรานะครับในการนี้นะครับสำหรับ ในการนี้นะครับก็ ขอ ความ สำเร็จนะครับขอความขออัลลอฮฺขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความสำเร็จ ให้กับ สถาบันพัฒนศาสตร์วิทยาท่าแร้งแห่งนี้นะครับ ให้บรรลุเป้าหมายในการจัดงานนะครับคณะครูคณาจารย์ทุกท่านแล้วก็บรรดานักเรียน ที่มาศึกษาอยู่แห่งนี้นะครับก็ขอให้การจัดงานนี้บรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จในการจัดงานก็คงจะฝากไว้เท่านี้สำหรับทางการกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเพชรบุรีวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ขอกล่าวว่ายะซากอลลอฮุคอยรอนนะคะ ท่านอาจารย์ประดิษฐ์นิลใบประธานคณะกรรมการการอิสลามประจำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านอิหม่ามมูฮัมหมัดมุงอุมิง ผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนศาสตร์วิทยาท่าแร้ง มอบกระเช้าของที่ระลึกให้กับท่านอาจารย์ประดิษฐ์นิลใบค่ะ